ระทึกพบรอยเท้าสัตว์ใหญ่ในป่าหนองคาย ชาวบ้านยันเป็นเสือ เจ้าหน้าที่วางกำลังดักจับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ ด่านตรวจสัตว์ป่าหนองคาย ระดมกำลังประสานท้องถิ่น รุดตรวจสอบ หลังชาวบ้านแจ้งพบเสือในป่าใกล้ชุมชน พร้อมวางกรงดักจับ แม้พบเพียงรอยเท้า แต่ชาวบ้านยืนยันเป็นเสือตัวใหญ่นายประสิทธิ์ พุทธบูชา หัวหน้าด่านตรวจสัตว์ป่าหนองคาย กล่าวว่า จากที่ชาวบ้านแจ้งข้อมูลว่าอาจเป็นเสือโดยไม่กลัวคน ตัวใหญ่สูงประมาณ 80 เซนติเมตร สีเหลืองลายดำ ซึ่งหากเป็นเสือจริง เป็นไปได้ว่ามีผู้แอบเลี้ยงเสือไว้ แล้วนำมาปล่อยในป่า เพราะกลัวจะมีความผิดในการครอบครองสัตว์ป่าหรืออาจเป็นเสือที่ข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งป่าในบริเวณนั้นยังมีสภาพอุดมสมบูรณ์ โดยเจ้าหน้าที่กำลังพิจารณารอยเท้าว่าจะเป็นเสือจริงหรือไม่ แต่ก็ไม่ประมาท ได้สั่งการให้ใช้ความระมัดระวัง ประกอบกับพื้นที่ที่พบร่องรอย เป็นป่าใกล้ชุมชน ส่วนใหญ่เป็นสวนยางพารา อาจเป็นอันตรายต่อประชาชน และสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้